พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมเวลา เจ็ดนาฬิกา นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนางนงรัตน์คงเกษมประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ดนำข้าราชการตุลาการหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจพลเรือนรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แปดสิบเก้า พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อาคารหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระธรรมทิติยานที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แปดสิบเก้า พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้
จนทำให้มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมาเป็นลำดับ
มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ขับเคลื่อนโครงการทหารพันธุ์ดี สร้างองค์ความรู้ทางวิชาการ และปฏิบัติพร้อมถ่ายทอดให้เกษตรกรสู่ความสำเร็จ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เดินทางติดตามการขับเคลื่อนโครงการทหารพันธุ์ดี ที่ศูนย์เรียนรู้โครงการทหารพันธุ์ดี ที่สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายประเสริฐสงคราม โดยมีพลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด พร้อมคณะนายทหาร หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับและให้ข้อมูล ทั้งนี้โครงการทหารพันธุ์ดี ได้บันทึกข้อตกลงร่วมกันบริการวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีระหว่างศูนย์เครือข่ายวิจัยด้านการปรับปรุงพันธุ์และโอมิกทางสัตว์ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการเป็นศูนย์เครือข่ายวิจัยด้านการปรับปรุงพันธุ์และโอมิกทางสัตว์ มีความประสงค์ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลงานการวิจัย ให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งขยายขอบเขตต่อยอดผลงานการวิจัย ให้เกิดเป็นประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และชุมชนโดยรวมในวงกว้าง ส่งเสริมและเผยแพร่ผลการวิจัย รวมถึงการลงมือปฏิบัติจริง และเกิดเป็นประโยชน์สูงสุดทั้งต่อเกษตรกรรายย่อย บุคลากรทางการศึกษา หน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและภาคเอกชน นำไปสู่ความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ จัดการด้านสถานที่ฝึกอบรมทางวิชาการ การถ่ายทอดเทคโนโลยี และองค์ความรู้ด้านอื่นๆให้กับเกษตรกร และผู้ที่สนใจให้มีความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น ขณะนี้โครงการทหารพันธุ์ดีได้บริหารจัดการแบบโคกหนองนาโมเดล จัดทำฟาร์มเลี้ยงไก่พันธุ์ประดู่หางดำมขห้าสิบห้า สายพันธุ์มาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น และแปลงเกษตรอินทรีย์ พืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงเป็ดไข่ และนำส่งขายในชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงในราคาถูกเป็นต้น
จนทำให้มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมาเป็นลำดับ และพระจุฬาสยามบรมราชกุมารี ทั้งนี้เพื่อให้ส่วนนี้เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ประกอบกับในวันที่ สิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราช วาระการประชุมต่อไปครับ
ครับเพื่ออะไรขึ้นสำนักงานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับประธานประชุมได้กรุณา
ประชุมโครงการทหารพันธุ์ดี นะครับเพื่อ เป็นการเตรียมความของพระเดชพระอาจารย์หลวงปู่ สมเด็จพระเทพรัตน์เสด็จพระราชดำเนิน สำนักพระราชวังเมื่อเก้าโมงต่อไปนะครับวันนี้เป็นการที่ สมบูรณ์หรืออะไรที่จะเป็นอุปสรรคขัดข้องนะครับก็จะ รับฟัง งานในส่วนของโครงการ
ทหารดีมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดได้ ชี้แจงความคืบหน้า